สวัสดีค่ะพบกับช่องเรากกอกนะคะป้าด
รถผู้ใดเนี่ย
มาแต่เช้าเลย รถหรูมาแล้ว
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
รถใคร
ไม่รู้รถใคร
ไม่รู้เหมือนกันเห็นจอดก็เลยขับมาเลย
หิวกรุบเลย
รถ
พ่อผู้ใหญ่ไม่รีรอ
นี่วอร์มเครื่องครับ
ไม่รีรอเลย
วอร์มเครื่องแล้วเพราะว่าไม่ได้ใช้หลายวันแล้วเนาะคุณชัย
ซื้อมาเท่าไหร่ครับพี่ชัยเนี่ย
FC ให้ครับ
ให้
FC สั่งให้
โอ้
โอ้
แบบคัก
FC สั่งให้
โอ้โห เอามาอยู่อีกแล้ว
ซื้อแล้ว
150,000
150,000ละคันนี้
จัดเลยจัดเลย
เอาพ่อผู้ใหญ่จัด ขึ้นนั่ง หมดปัญญา
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับก็มาถึงแล้วนะเมื่อคืน
ท่อล้อมันนี่ก็เท่ากับล้อรถยนต์แล้ว
มาถึงกี่โมงครับ
6 ทุ่มครับ
6 ทุ่ม ผมแอบส่องไลฟ์อยู่ดูไลฟ์สดฝนตกมาตลอดทางเลย
มี เกียร์ถอยหลังมีไหม
เพิ่งตกเพิ่งมาตก
โอ้ย ตกช่วงน่าจะประมาณ
พ่อ
ดีใจกับ
กรีดยาง
ผมมาถึงประมาณ 5 ทุ่ม
ขับไปต้นไหนก็กรีดเลย
กว่าแล้ว
พี่ชัยด้วยครับ
เออไปจอดเอาเถอะ
กรีดยาง
โอ้จอดกี่เดียว
พ่อนั่งคักรถเป็นอย่างล่ะ
รับจ้างขายย่าง
โอ้
โอ้มันเมื่อย
นั่งแบบไม่เต็มตัวเลยนะจักหน่อยกับเอวเข็ด
โอเคก็มีหมอนวดอยู่
ที่โคกหนองนาเราก็มา
แน่
หายไปอยู่ประมาณ10 วัน
คักคักคัก
นะครับ10 วันที่ไม่ได้อยู่นะ
อันนี้ก็จะเอาไปใส่ในตัวนั้น
โอ้ เครื่องอะไรนั่นนี่ยี่ห้อ
ยี่ห้ออีหยังกับแม่เมืองนอกแม่
ฮิส
ดูไบ
นี่เด่นอ่ะ
ฟันไบ VNL
ครับเมื่อบ้านน่ะเจ็บเบิดอะทอง
เห็ดก็ไม่ออกเนาะ อยากไปส่องเห็ดเด้
ไปครับอยู่สวนนี่นะ ได้กินน้ำมันเถอะเด้อ
เอาพ่อมันก็ต้องกินน้ำมันพอ
รถอะไรไม่กินก็เท่ากับรถของเล่นเด็ก
สี่หล่อเนาะครับ
นี่ค่ะมันลมแรงค่ะก็เลยมา เก็บนะคะชัดเงินชัดทอง นี่ต้องตั้งไว้ใหม่ มันนี่เห็ดออกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ มาถึงแล้วนะคะ ศาลตายายนะคะตัวอยู่ใต้ร่มไม้ตรงนี้ ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงนะคะแต่ยังไม่ได้ไปหากับข้าวอะไรเลย นี่นะคะมาถึงก็โอ้ยเด็กๆนี่นะคะ อยู่ที่ จำปาดงนะคะนี่ สามใบเถา <laughs> ฝนตกเมื่อคืนนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ตกนะคะ ลุงจิมบอกว่าตกเมื่อ ใกล้จะ สว่างนี่เองนะคะ ต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะถ้าเรามาปุ๊บนี่ต้องมีฝนด้วยนะคะ FC ไม่เคยหรอกค่ะที่ฝนจะไม่ตก พ่อคลิปพ่อเสร็จแล้วนะ เห็นมันเด้งอยู่
ใส่
เสร็จนานละ
แล้ว วันนี้เราก็จะโชว์ให้สวดูนะ
อืม
ว่าทำกาแฟสดทำยังไง
โอ้โห
เพราะว่าผมบ่เคยเห็น
เครื่องกาแฟเหรอนี่
ใช่ครับ อันนี้มีเครื่องโมกา
แม่เริ่มงงแล้วอะไรคือโมกะ
มันเหลือแค่นี้แม่
ปั่นเหรอลูก
แก้วสุดท้าย <laughs> บ่ได้ขี่งกนะครับวันนี้คือมันเบิดแล้วลืมซื้อมาด้วย
โมกะ
ลืมซื้อเม็ดกาแฟมาด้วย
หมุนบ่วันนี้
เนี่ย
โอ้บดให้ละเอียด
ครับ
ทำกาแฟสดนะคะนี่
เครื่องมันบ่เป็นตาทนโอ้
จับดูที่ล่ะทนไม่ทน
โอ้ยบ่เป็นตาทน
ไม่จับดูที่จับดูงานมันน่ะ
โอ้ขาดอยู่
จับดูงาน
เฮ้ย
ได้การอยู่
บ่เป็นแต่ทนบอก
งานฝีมือเขาว่าหั่นน่ะ
แฮนด์เมด
อันนี้เหล็กเลยได้นี่ เหล็กแท้เลยได้นี่
นี่นะคะโอ้ก็ทำละ
คือไหมแม่กาแฟไหมครับ
คือ
แก้วละ10 บาท
<laughs>
แล้วผมจะไปคันนี้นะ หาจอดข้างทางเนี่ย
ขายเนาะ เออเหมาะ
เอาขั้นไหนไปจอดขาย
ข้างค้าเลยแล้ว
โอ้ยไปขนไปจังไหนใส่หลังคา
เอามันไม่ได้มีอะไรนะนี่
โอ้ยดูเครื่องหน่อยใหญ่ไหมล่ะ ลุงจิมก็ว่าไป
มันไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ย
เอามาแก้วหนึ่งแก้วยักบาท
มันมีเหลือแก้วสุดท้ายนี่นะ
อ้าวเบิดเลยบ่ได้ขายแล้วมัน
แก้วสุดท้ายเนี่ย
ว่าเป็นยังอันนี้เราแก้วทดลองเนาะโอ้
เอาลองปั่นไปก่อน
ปานมึงนุ่งหันลุงจิม
โอ้กางเกงกระสิรุดโบ คืออะไร เฮ็ดจังไดล่ะ
หมุน แล้วหมุนเข้าโตแล้วนะหมุนแห้งๆแล้วหมุนไปทางแหละ
หมุนทางไหนแล้ว พ่องงแล้ว
เอาห้าได้เข้าเลย
จะเอาฮาไปขนาดไหน เอาพ่อทำไมไม่ถ่ายผมเลยถ่ายหัวเลย
สายหัวเลยเจออย่างนี้หมุนที่หมุนนี่
โอ้ยอีพ่อ ไม่เคล็ดคือคนบ่หุ่นจักกันแท้เด้ดิ
บ่ฮู้จักบ่ฮู้จัก
บ่หุ่นจักบ่อยากหุ่นจักเลยเนาะ
บ่
เอามีเก๊ใส่เงินด้วยไหม
เอาอย่าถอดออกเด้
เอา
เจ๊ใส่กาแฟ
ยังไงนี่จับนี่บ่
หมุน
หมุนแล้วมัน
จับลงไหนก็ได้
จะลงไปตรงนั้นอะไรไปถอดออกก็มันก็ไม่มีที่รองแล้ว
หมุนแห้งๆที่ล่ะ
อย่ามันพัง
บ่พังหรอก
พ่อ
เสียงมันหมดแล้วก็
เสร็จแล้วอ่ะ
บ่ใกล้หมดแล้วประมาณ 10เม็ด
ถ้ามันหมดมันก็หมุน
เอาแล้วที่เขาทำแบบนี้แบบนี้เนี่ย
โอ้ ถ้า
ทำเหมือน
คนละอย่าง
สมม
กันคล้ายๆกันแต่ว่า
ติว่ามันละเอียดมันก็จะลื่นใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
นั่นดี ถ้ามันลอยๆก็แปลว่ามันเสร็จแล้วลุงจิม
เมื่อกี้นี่ได้กี่จอกนั่น
จอกเดียว
โอ้ย
<laughs> คนนี้บอกลายหนึ่งในจอกเดียว
มาเป็นหยัง
เอาหน่อยๆเอา
ก็สั่งมาที่ไรเม็ดกาแฟเนาะ
เดี๋ยวจะสั่งไปซื้ออยู่อเมซอนนะ
โอ้แล้วละมั้งนี่
ยัง
เอามันต้องหูจังไหนวันแล้วบ่แล้ว
มันลื่นนั่นแม้ปั่นม่อนๆนั่นแม้เขาเอิ้นว่าปั่นเรื่อยๆเจ้าหัน
มันจะเป็นเลื่อนๆเลย
โอ้ย
ตอนนี้ยังบดอยู่
สิได้กินมือได้แบบนี้
ปั่นแห้งๆ
นั่นดีนั่นดีนั่นดี
ก็ปั่นให้มันถึง8 นาทีเลยตัว
บอสยังเหลืออีกหลายขั้นตอน
เหรอโอ้ย เอา
ขั้นตอนอะไรต่อไปวันนี้ถ้ามันหมดมันจะลื่นแบบนี้นะคะลื่นปื้ดลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลย
คาเฟ่
นะเรียบร้อย โอ้มันก็จะออกมาด้านล่างใช่ไหมบดแล้วนะโอ้
ใช่ครับ นี่
ถ้าลุงจิมดึงออกโอ้โหละเอียดเลย แล้วก็นำไปชงเนาะ
แม่นี่เข้าใจเนาะ แต่ มีบางคนแม่ไม่เข้าใจ นี่ไม่เข้าใจเลย โอ้ยความใช่เนาะ
เขาเจ้าเข้าใจว่ามันดีด
ตุ๊บตับตุ๊บตับเลยเนี่ยอันนี้เนี่ย
เฮ็ด
นี่ยังถูกตับ
ตื่นมากกระซ้ำกระซุ่มกระซวยแล้วแล้ว
กระซุ่มกระซวยแล้วอันนี้เนี่ย
ยางอยู่บดมือเฮ็ดหยังก็ได้
เนี่ย
ขอให้ได้กินกาแฟ นี่เดี๋ยวก็รอต้มน้ำนะคะ ก็หลายขั้นตอนอยู่เนาะกรองก่อนบ่ลูกบ่
ก็เทใส่เลยครับ
คือมันเป็นหูสัน
ฮะ อันนี้มันจะเป็นรูน้ำขึ้นมา
อ๋อ
แบบนี้ก็สิได้กิน
เอ้า
คือบ่ซื้อกาแฟกระป๋องหลด
บอ
จักบาทกาแฟกระป๋องแม่
อันนี้
อันนี้มันคลาสสิกกว่า
อันกาแฟกระป๋องก็อีกความรู้สึกหนึ่งกินง่ายเกิน
เออคนละรสชาติเลย
โอ้เอาเข้ากันหลด
กินง่ายเกินถ้าแบบนี้เราจะได้แบบเรียนรู้ไปด้วยเนาะโอ้เนาะ
ได้ฟิล
โอ้ฟิลอีหยังอ่ะ
เดี๋ยวเรามารอกินคลิปต่อไปนะคะ FC คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้ะสวัสดีค่ะ
คลิปต่อไปบ่แม่ เจอข้ามเลยบ่